ต้องเปลี่ยนจากคำว่าหายืมเนี่ยไปหางานลูก
คือ อะไรนะคะ
ทำไมทำไมหนูถึงคิดว่าการที่ยืมพี่ไม่ได้แล้วต้องไปหายืมคนอื่นอ่ะ
ไม่ค่ะคือ หนูไม่มีแม้กระทั่งเงินไปทำงานเลยค่ะ
ก็หนูไม่มีงานหนูก็เลยไม่มีเงินไงลูก คือการที่หนูจะมีเงินอ่ะหนูต้องมีงานทำก่อนเพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากมีเงินหนูก็ต้องไปหางาน
ถ้าพี่จะให้ยืมก็คือจะต้องมีโฉนดที่ดินหรือว่าจะต้องมี ทรัพย์สินรับประกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้าเหมือนถ้าเกิดว่ายืมห้าพันโฉนดพี่ขอขั้นต่ำหนึ่งไร่จ้ะ
อ๋อหนูมีที่ดินเยอะค่ะแต่ว่าพอดีว่าเป็นคนดอยค่ะ
อ๋อ
คือมันไม่มีโฉนดเลยค่ะมันมีเยอะแต่ว่ามันมันไม่มีโฉนดแล้วก็
พี่รับเฉพาะโฉนดค่ะ
ค่ะ
ใช่หรือไม่ก็ถ้าสมมติว่ายอดห้าพันอ่ะฟอร์จูเนอร์ก็วางได้ค่ะคันหนึ่ง
ไม่มีหลักทรัพย์ประกันอะไรเลยค่ะ
อ๋อถ้างั้นก็ให้ไม่ได้จ้ะ
อ๋อค่ะถ้ามีก็คงไม่มาเดือดร้อนพี่ค่ะแต่ว่าก็คือ อันนี้คือฉุกเฉินจริงๆค่ะพอดีว่าเป็นคนดอยแล้วก็ เอ่ออยากเข้ามาไปทำงานเพราะว่าที่บ้านหนูก็คนพม่ามาทำงานเยอะหนูก็เลยคิดว่าอยากจะขอความเมตตาจากพี่แต่ถ้า
จ้า
เอ่อพี่ก็อาจจะคิดว่า เป็นมิจฉาชีพเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ
จ้ะ
มันก็คือความรอบคอบของพี่อยู่แล้ว
จ้ะ
แต่พอดีว่า ก็เห็นว่าพี่ก็ช่วยเหลือคนอื่นหนูก็คิดว่าพี่ก็น่าจะเอ่อเข้าใจ
เข้าใจช่วยเหลือแต่ไม่ทุกคน
เข้าใจแต่ว่าก็คือ พี่อาจจะเข้าใจว่าเป็นมิจฉาชีพเนาะ
ใช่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 
ใช่ ถ้าอย่างนั้นก็ มันก็คือความจำเป็นของพี่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
จ้า
หนูค่อยไปหายืมจากเอ่อท่านอื่นก็ได้ค่ะ
หนูต้องเปลี่ยนจากคำว่าหายืมเนี่ยไปหางานลูก
คือ อะไรนะคะ
ทำไมทำไมหนูถึงคิดว่าการที่ยืมพี่ไม่ได้แล้วต้องไปหายืมคนอื่นอ่ะ
ไม่ค่ะคือ หนูไม่มีแม้กระทั่งเงินไปทำงานเลยค่ะ
ก็หนูไม่มีงานหนูก็เลยไม่มีเงินไงลูก คือการที่หนูจะมีเงินอ่ะหนูต้องมีงานทำก่อนเพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากมีเงินหนูก็ต้องไปหางาน ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูทำงานอะไรอ่ะ
หนูไม่ได้ทำงานค่ะพอดีว่าทำ ทำไร่ทำนา
เนี่ยแล้วพอหนูไม่ได้ทำงานอ่ะพอหนูไปยืมเงินใครใครจะให้ยืมเพราะหนูจะเอาเงินที่ไหนมาคืน
ใช่ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะพอดีว่าก็ไม่รู้กติกาของคนดังหรือว่าคนที่เขาเออ เป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นก็บางทีหนูก็คิดว่าเงิน มันก็เป็นสิ่งที่ให้ง่ายๆกันไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
หนูก็คิดว่ามัน
หนูหนูไม่ได้ประกวดมิสยูนิเวิร์สอยู่นะลูกหนูหนูคุยตรงๆได้เลยหนูไม่ได้ประกวดนางงามอยู่ลูกหนูคุยมาตรงๆเลยคือหนูอยากได้เงิน
มันอาจจะไม่มีกติกาอะไร เยอะ
อายุยี่สิบสามปีเพศหญิง เติมน้ำมันได้ไหม
เออพี่เจนนี่ค่ะ
จ้ะ
เออพี่จะให้เขามามารับ ไวๆนี้เหรอคะ
ก็ไปเลยก็หนูร้อนเงินไง
อ๋อคือ คือหนูยัง ติดต่องานเขาไม่ได้เลยค่ะ
พี่หาให้อยู่นี่ไงใส่น้ำมันใส่เป็นเปล่า
ใส่น้ำมัน
เติมน้ำมันที่ปั๊ม
เติม หนูหนู น่าจะทำไม่ได้ค่ะ
แล้วหนูทำเซเว่นก็ทำไม่ได้เติมน้ำมันก็เติมไม่ได้แล้วหนูจะทำอะไรอ่ะลูก
อ๋อพี่คะพอดีว่าหนูกำลังติดต่อเจ้าของ เอ่อร้านขายของเขาอยู่ แต่ว่าตอนนี้เขายัง
พี่ไม่รอแล้วพี่ไม่ช่วยแล้ว งานนู้นก็ไม่ทำงานนี้ก็ไม่ทำอยู่บนดอยเลยแต่แบบนั้นน่ะ
ปิดนะมิดนะ
หนูก็ไม่ต้องไปไกลว่าใจหนูไม่มีเบี้ยเนี่ยงานหนูก็ไม่ทำเนี่ยพี่อุตส่าห์ช่วยเนี่ยจะส่งคนไปรับพี่อยู่กรุงเทพนะไปที่ตากแถมต้องขึ้นดอยเนี่ยลำบากกว่าน้องเรา งั้นหนูก็อยู่แบบอดอยากปากแห้งต่อไปเลยพี่ไม่ช่วยแล้ว
ค่ะไม่ต้องช่วยค่ะ
เออ ไม่ช่วยแล้วไง